นุ่นศิรพันธ์ค่ะ รับบทเอลซ่าเกียว ในเรื่องค่ะก็เป็นนางแบบในภาพวาดที่กับผู้ตายค่ะ น่ารังเกียจที่สุด ฆ่าผัวตายเพียงเพราะไม่อยากให้ใครได้ไป ถ้าถามว่าคุ้นชื่อของคุณ Agatha Christie ไหมต้องบอกว่าอ่านตั้งแต่เด็กเลยค่ะ แต่ก็ จริงๆนึกว่ามีบทหลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ เล่มที่อ่าน เป็นความทรงจำที่ดีแล้ววันนี้ต้องบอกตรงว่าดีใจค่ะที่ได้มามาเล่นหนึ่งในตัวละครที่ท่านได้เขียนค่ะ ที่เรื่องเกี่ยวกับนวนิยายการสืบสวน ทำให้ผู้อ่านนะคะค่อยๆอ่านไปทีละบรรทัดทีละตัวอักษร เพราะว่าใน ในประโยคแต่ละประโยคมันไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆอะค่ะทุกตัวละครในเรื่อง เกือบทุกเรื่องของอากาธาคือเป็นตัวละครที่น่าสงสัยหมดเลยว่าใครคือฆาตกร แล้วการบอกใบ้หรือเฉลยเนี่ย ถ้าคนที่เป็นแฟนจริงๆจะต้องกลับมาอ่านรอบสองเพราะพอสุดท้ายอ่านจบไปแล้วอ้าว อ๋อคนนี้เหรอฆาตกรต้องกลับมาอ่านใหม่ว่า ไอ้คำบอกใบ้แต่ละอันเนี่ยเขามีพูดมาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าบางทีเราอ่านแล้วก็ผ่านเลยไปเสน่ห์ของการอ่านหนังสือแบบนี้นะว่าทำให้ คนอ่านนะคะได้เหมือนฝึกความเป็นคนที่ช่างสังเกตมันทำให้เราได้ผจญภัยในแต่ละเรื่องโดยที่เราไม่ต้องออกไปไหนเลยเราอยู่ที่บ้านเราได้เห็นวิวทิวทัศน์เราได้บางทีเผลอๆเราได้รู้ซึ้งถึง วัฒนธรรมหรือว่าสิ่งแวดล้อมในบางประเทศที่อากาธาเขียนแล้วนะว่า มันเสริมสร้างจินตนาการที่ดีมากๆเลยอะค่ะ อยากให้มาติดตามละครเวทีเรื่องนี้นะคะรอยรักรอยฆาตกรรมค่ะนะว่า มาดูแล้วก็มาเปิดประสาทสัมผัสทุกอย่างมาติดตามมาร่วมลุ้นว่าใครคือฆาตกรแล้วว่าเป็นการฝึกทักษะของตัวเองด้วยสนใจนะคะก็เข้าไปได้ค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บานาน่าบุ๊คกิ้ง ดอท คอม ค่ะอยากให้มาดูกันค่ะ